สวัสดีค่ะ ยังคงได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องสำหรับความสัมพันธ์ของลิซ่าและคุณเฟเดริกอาโน ที่นอกจากแฟนๆทั่วโลกจะให้ความสนใจอย่างมากมายแล้ว สื่อของจีนก็ยังจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แบบใจจดใจจ่ออีกด้วย ล่าสุดสื่ออินเตอร์ได้เขียนบทความว่าตอนนี้สื่อจีนกำลังเสียงแตก เพราะความเห็นไม่ตรงกันของสื่อจีน ที่อ้างว่ารู้เบื้องลึกเบื้องหลังข่าวคราวการคบหาดูใจของลิซ่าและคุณเฟเดริก ซึ่งวันนี้แอดจะหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สื่อกล่าวว่าสื่อจีนกำลังขัดแย้งเกี่ยวกับรายงานความสัมพันธ์ของลิซ่าและคุณเฟเดริก พวกเขายังคบหาดูใจกันหรือไม่ เมื่อเร็วๆนี้โซเชียลมีเดียต่างตกตะลึงกับข่าวคราวของลิซ่าที่เธอเดินทางไปฝรั่งเศสด้วยเครื่องบินส่วนตัว และตามข่าวลือมีการพูดถึงว่าที่เธอไปฝรั่งเศสเพื่อร่วมงานวันเกิดของคุณเฟเดริก นอกจากนี้แฟนคลับยังได้เห็นลิซ่าช้อปปิ้งที่ช็อป Celine และ Dior ด้วยท่าทางร่าเริง ท่ามกลางข่าวลือการเลิกราของคนทั้งคู่ในประเทศจีนที่มีอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามสื่อจีนได้เผยให้เห็นความจริงเบื้องหลังความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่แต่แต่แม้แต่สื่อจีนเองก็ยังนำเสนอข่าวที่ขัดแย้งกัน เมื่อสื่อดังอย่างโซโกได้รายงานว่าคนในวงการเปิดเผยว่าเฟเดริกไม่ได้ส่งคำเชิญไปให้ลิซ่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังมีปัญหาและถึงทางตัน ในขณะที่สื่อยักษ์ใหญ่ของจีนอีกสื่ออย่างซีน่ากลับรายงานแตกต่างออกไป ซีน่ารายงานว่าลิซ่าได้เดินทางไปฝรั่งเศสด้วยเครื่องบินส่วนตัวของเฟเดริก ซีน่าได้รายงานต่อว่าแหล่งข่าวของทั้งคู่ได้มีการเปิดเผยว่าเฟเดริกอาโนเตรียมการให้ความสะดวกสบายในการเดินทางของลิซ่าให้ได้มากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน ซึ่งแอดคาดว่าน่าจะหมายถึงพวกปาปารัสซี่นะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ซีน่ายังกล่าวอีกด้วยว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดเฟเดริกอาโนจะอยู่เคียงข้างลิซ่ามาโดยตลอด ซึ่งพอแอดได้ยินอย่างนี้ก็ปลื้มปริ่มใจนะคะ และแอดก็ขอเลือกที่จะเชื่อข่าวจากซีน่าดีกว่า ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยยังหวานกันดี ซึ่งจริงๆแล้วแอดอยากจะบอกว่าเราสามารถดูความหวานได้จากความสม่ำเสมอของคุณเฟรดี้ที่มากดไลค์รูปภาพเพื่อเป็นกำลังใจให้ลิซ่าอย่างรวดเร็วในทุกๆภาพทุกสื่อที่ลงข่าวของเธอ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าระดับ ซี อี โอ ถ้าไม่ใช่คนพิเศษจริงๆ เขาคงไม่มานั่งกดไลค์อย่างรวดเร็วทุกภาพทุกสื่อขนาดนี้ นอกจากนี้หลังจากลิซ่าเสร็จสิ้นการเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่วังบักกิงแฮม รวมไปถึงการได้รับเครื่องราชอันทรงเกียรติจากพระเจ้าชาร์ลที่ สาม เมื่องานเสร็จเรียบร้อยสมาชิกทั้ง สาม คนของ BLACKPINK อย่างเจนนี่ จีซูโรเซ่ ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนลิซ่ามีแหล่งข่าวแจ้งว่าปลายทางของเธอบินไปยังปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งงานนี้ลิซ่าตอกย้ำความหวานด้วยการไปพักผ่อนที่ปารีสอีกครั้ง เธอมักจะบินไปปารีสเสมอเมื่อมีเวลาว่าง จนแฟนๆเรียกว่าปารีสคือบ้านหลังที่สองของลิซ่าไปแล้ว การบินไปฝรั่งเศสของเธอในครั้งนี้ถูกจับตามองทันทีจากชาวเน็ต บางคนเชื่อมโยงถึงคุณเฟรดดี้ว่าทั้งคู่อาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนด้วยกัน ตามประสาคนที่กำลังคบหาดูใจกัน ซึ่งงานนี้บอกได้คำเดียวว่าหวานสุดๆ ในขณะที่ชาวเน็ตอีกไม่น้อย เชื่อว่าลิซ่าอาจจะไปทำงานที่ปารีสก็เป็นไปได้ และถึงแม้เธอจะทั้งทำงานและเที่ยวพักผ่อน ก็ขอให้เธอ happy enjoy ในทุกๆเรื่อง งานนี้แอดก็ไม่รู้ว่าสื่อจีนบางสื่อที่จ้องจะโจมตี ว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกกันแล้วจะนำเสนอ fake news อย่างไรต่อไป แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ